สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเบียร์ SepDernTang เนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดประตูเชียงใหม่ครับ ก็วันนี้เป็นเช้าวันที่ 1 มกราคมเนาะ2566 ก็หลังจากเมื่อคืนที่ไปเขาน์ดาวน์กันมาแล้วก็เช้ามากะว่า อยากขึ้นไปเที่ยวดอยอินทนนท์ ก็คิดว่าช่วงนี้คนน่าจะเริ่มลงแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงหลังจาก ปีใหม่แล้ว ก็เลยคิดว่ากะจะไปเที่ยวเล่น แล้วก็ตอนนี้เราก็ กินน้ำเต้าหู้ตอนเช้าเนาะถุงละ5 บาทครับที่นี่ แล้วก็มีเจ้า ปาท่องโก๋ ตัวละ5 บาทเช่นกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ดอยอินทนนท์ คนจะน้อยลงหรือยัง แล้วก็จะพาไปเดินกิ่วแม่ปานเนาะ แล้วก็จุดชมวิวต่างๆ ที่สามารถพาไปได้เลยวันนี้ ก็จะเป็นระบบแบบ one day trip ครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันดีกว่าครับทุกคนไป
ก็ตอนนี้เราเลี้ยวขึ้นมาที่เขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตีนเขาเนาะกำลังไต่ขึ้นไป ก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก 50 นาทีครับ ในการขึ้นไปบนยอดของดอยอินทนนท์เนาะ ด้านซ้ายเราเป็นวัดน้ำตกแม่กลางเนาะเป็นน้ำตกแรกเนาะที่อยู่ด้านซ้ายมือของทางขึ้น แล้วก็พอเลยมาไม่ไกลครับทุกคนแล้วก็จะเข้าสู่ ประตูของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ฮะ ก็คือประตูนี้ อันนี้ อะไรของครับ โอเคครับ มันน่าจะเป็นช่วงของวันหยุดยาวปีใหม่เนาะก็เลยเปิดให้ คนไทยเราได้ขึ้นฟรีไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเนาะ เราเริ่มขึ้นกันแล้วฮะ เราปีนเขากันแล้ว ก็ต้องใช้เกียร์ต่ำ ก็เป็นช่วงของ วันที่1 มกราเนาะก็คนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วตอนนี้ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของที่เราจะขึ้นไปดูเนาะ คนน่าจะน้อยฮะช่วงนี้ แล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆฮะ ผ่านประตูที่2มานะฮะ ทางยังขึ้นง่ายสบายๆอยู่ครับตอนแรก
โอเคฮะ ตอนนี้จอดพักรถไว้ข้างในเนาะ อยู่ตรงจุดพักรถของหมวดทางหลวงจอมทองเนาะ ก็ตรงนี้สามารถกางเต็นท์ได้ด้วย เดี๋ยวหมุนไม่ให้ดูว่า กางเต็นท์ที่นี่เป็นยังไงนะ เห็นร้านปะ ริมถนนเลยเยอะแยะหมดเลย ไปเดินทางกันต่อเลยว่าเพราะว่า คนเยอะอยู่เลยคิดว่าแบบจอกกันแล้วนะ เนี่ย ก็ กางกันเพียบเลย ก็ เราจอดรถไว้ฝั่งนี้เนาะ ซึ่งฝั่งนี้ก็กางได้นะทุกคนเห็นปะนะหมดทางหลวงทางนู้นแล้วก็ทางด้านขวามือ ก็มีทั้งบ้านพัก รับรองแล้วก็ลานกางเต็นท์ห้องสุขาเนาะแล้วก็ร้านอาหาร มีบริการเช่าเต็นท์ด้วยนะฮะ ไปเดี๋ยวเรา เดินทางขึ้นไปต่อเดี๋ยว อากาศร้อนนะแต่ก็ยังมีลมเย็นๆโกกอยู่ ตอนนี้เนาะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่กับที่มันไม่หนาวเท่าไหร่เว้ยแต่ว่า เราขับรถมาด้วยตอนเนี้ยโอ้โห อากาศแม่งโคตรหนาว แล้วคือตอนเนี้ยยิ่งขึ้นมาสูงมากเท่าไหร่อ่ะ ความหนาวก็จะยิ่งมากขึ้นทุกคนต่อให้มันจะมีแดดออกนะ เพราะว่าลมอ่ะมันโต้เราตลอดเลย
ธรรมชาติด้านในนะ
ครับ
ระยะทางน่าจะประมาณ3 กิโล200 เมตรเนาะใช้เวลาการเดินน่าจะ2
ได้ฮะ
ถึง 3 ชั่วโมงข้างในนะ ในเส้นทางนี้ด้านในจะไม่มีห้องน้ำส่วนใหญ่ก็จะเตรียมน้ำดื่มไปด้วยเนาะทำธุระส่วนตัวนั้นนิดนึงแล้วก็เตรียมน้ำดื่มด้วยแล้วก็จะมี5ข้อที่เน้นจริงๆห้ามทิ้งขยะห้ามออกนอกเส้นทางนะห้ามเด็ดใบไม้ไม่แย่ต่างๆห้ามส่งเสียงดังข้อหนึ่งห้ามสูบบุหรี่นี่เอง จุดที่เราจะเดินเข้าไปจุดที่1มาถึงจุดที่8ก็คือประมาณ1 กิโลเมตรนะ
อ๋อถึงนี่ใช่ไหมครับพี่
ครับผมจุดที่8เป็นจุดรังไม้ที่คอยเจ็บช่วงในผ้านะฮะหลังจากนั้นเราก็จะเดินลอดตามสันเขาเรื่อยๆมาถึงจุดที่13เนาะ
ครับ ครับ
เดินช่วงนี้กุหลาบพันปีก็บานอยู่ได้เห็นถ้าเดินต่อก็เห็นนะฮะ แล้วก็13มาเดินมาถึงจุดที่ประตูที่เราเข้านี่คือโอนกลับมาเส้นทางจะเป็นวงกลมนั่นเอง
อ๋อแล้วก็วนกลับมาใช่ไหมฮะ
แล้วก็13ลงมาถึงจุดที่ประตูที่เราเข้าที่นี่คือจะเดินในป่าต่อนั่นเอง โอเคเนาะครับผม
ได้ฮะพี่ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อเจษฎาพงษ์นะเซวะชื่อเล่นชื่อเจนี่ก็ได้นะ
อ๋อเจษฎาพงศ์ นะฮะ
ครับผม
ห้องน้ำที่เข้าห้องนี้ใช่ไหมครับพี่
ห้องน้ำอยู่ลานจอดรถขวามือนะครับผม
อ๋อข้างล่างโอเคงั้นเราเดินขึ้นเลยก็ได้ครับพี่
ครับผมครับผม คือ23 ปีแล้วครับผมแต่ผมเพิ่งมาเป็นไกด์ที่นี่4 ปีเอง
อ๋อ4 ปี
ครับผม
แล้วทีนี้พี่ก็เป็นคนที่นี่เลยไหมฮะ
คนในพื้นที่ที่นี่ครับผม
อ๋อ ทำมา4 ปีแล้ว
ครับ
วันนี้เดินขึ้นกี่รอบแล้วครับพี่
นี่เป็นรอบที่3นะฮะ
อืมได้ครับพี่
ที่ว่าน้ำตกรางเสด็จนะ รางเสด็จ
ลางเสด็จนะฮะ
ครับผม
อย่างนี้ปกติมันเยอะหรือน้อยครับพี่คนที่มาเที่ยวนะ
ช่วงนี้วันนี้มีน้อยแล้วครับผม
ผมนึกว่าก่อนหน้านี้เมื่อวานเยอะใช่ไหมฮะ
เมื่อวานเยอะครับผม เมื่อวานเยอะครับผม เมื่อวานแล้วก็2 วันก่อนเยอะมากเลย
อืม คนก็น่าจะเริ่มกลับมาแล้ว
ครับ
นู่นทางนู้นน้ำตกรางเสด็จ อากาศเย็นมาก
เย็นมาก เย็นกว่าที่เราอยู่ในหน้ารถ เย็น
ผมอยู่ข้างล่างคือผม
ครับ
ร้อนมากเลยพอค่อยๆขึ้นมาแล้วแบบ
ครับเย็นขึ้นเย็นขึ้นเนาะ
โอ้ย แล้วผมขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยแล้วหนาวกว่าเดิมอีก
อ๋อครับผมกาฝากครับผม
คืออะไรนะครับพี่ กาฝากลิงชอบกินใช่ไหมฮะ
ครับผม เป็นจะเป็นอาหารของพวกกระรอกนะฮะจะมาเก็บกินครับผม
อ๋อกระรอก ก็ระยะทางประมาณสัก3 กิโลได้ใช่ไหมครับพี่
3กิโลครับผมเส้นทางจะเป็นวงกลมครับผม
อ๋อวงกลมทั้งหมด3 กิโล
แต่บางคนเขาคิดว่าไป3มา3 6 กิโลไม่ใช่นะฮะ
อ๋อก็คือเหมือน
3กิโล ครับ
มันเป็นเส้นทางวนวนวนลูปใช่ไหมครับ
วนเวียนกลับนั่นเองครับผม
ก็คือวนทั้งหมดอ่ะ3 กิโล
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปกลับ6 กิโล
6 กิโล
โอเคมีสะพานไม้ด้วย
ที่สาม
อ๋อนี่เป็น
ต้นนี้ต้องทำชีวิตนะ
ป่าต้นน้ำต้นทานชีวิตก็เป็นลำธารนะที่ไหลลงไปสู่
ครับ
น้ำตกลานเสด็จเมื่อกี้แหละ
ใช่ครับ ก็แถวก่อนนะ
อ๋อนี่น้ำตก
ครับ
ลานเสด็จนะฮะ
คือบริเวณที่นี่คือพระราชินีกับพระเทศนะเดินมาถึงที่จุดน้ำตกที่นี่นะ
อืม
จุดเรียกว่าจุดน้ำตกนี้ชื่อว่าน้ำตกลานเสด็จนะ
น้ำตกนี้จะมีทั้งเขาเรียกว่าไงพี่ทุกฤดูทั้งปีเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งปี ครับผมครับ
ก็คือมันไหลมาจากยอดเขาเรียกว่ายอดอะไรนะครับพี่
อ่างกาข้างบนฮะ สูงสุดในสยามข้างบนฮะ
อ๋อดอยอ่างกลาง
ครับผม
เป็นน้ำตกนี้
ถ่ายรูปหน่อยฮะ
ได้ครับพี่อันนี้คือ
จุดที่สี่ฟันพุ่งไม้ป่าเมฆนะ
อ๋อพันไม้ป่าเมฆ เข้ามาถึงไอ้อย่างนี้ป่ะครับพี่ ที่อยู่ตรงต้นไม้เป็น
ได้ครับผมสัมผัสได้
ขุยๆใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่า พันไม้ป่าเมฆ อ๋อก็คืออันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่ทุกคนมาคืนนี้
ครับผมสัมผัสได้นะ
นุ่มนิ่มนี่ฮะ
โอเคเนาะ
ครับ สวัสดีครับ มีเต็มเลยเนี่ย พันไม้ป่าเมฆ
เป็นพันไม้มือหนาวนะจะมีต้องเกาะต้องทะโลต้องอังกาต้องกวางเขานะ
อืม
ส่วนต้นไม้ตัวนี้ชื่อว่าต้นกวางเขานะสังเกตดูนะ กิ่งก้านข้างบนจะเหมือนเขากวางนั่นเอง
อืม
ซึ่งในอดีตหรือว่าในสมัยก่อนนะ บริเวณที่เรายืนอยู่ที่นี่ เคยมีสัตว์ใหญ่ก็คือมีหมีป่านะหมีควายป่าเนาะน่าจะเป็นสีแดงๆนิดหนึ่ง สารหรือว่าสีตัวมีตัวหนึ่งเคยมาทำจารึกไว้ที่นี่นะฮะ รอยเล็บข้างบนที่นี่นะครับผม
อ๋อนี่คือรอยหมีใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม ข้างบนที่นี่ก็ใช่ข้างบนที่นี่ก็ใช่นะ
ตะกบ
ในอดีตละ ที่มาทำสัญญาไว้ที่นี่ในอดีตนะคือ น่าจะมาทำเป็นอาณาเขตของนั่นเอง หรือว่ามีตัวหนึ่งน่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะขึ้นตรงกวางเขาตรงนี้นะขึ้นไปข้างบน
อืม
เพื่อที่จะขึ้นไปกินน้ำผึ้งนั่นเอง หลังจากนั้นมาเนาะคนเจริญก็เริ่มเจริญเข้ามาเรื่อยๆนะทำให้สัตว์ใหญ่ที่นี่อีกส่วนหนึ่งก็ต้อง ออกพยพไปอยู่ที่ป่าลึกๆอยู่
อ๋อเขาไปป่าลึก
ที่คนเข้าที่คนจะไปไม่ถึง แต่ณปัจจุบันนี้ในพื้นป่าที่นี่ยังมีสัตว์ใหญ่จะมีเสือดาวนะยังมีอยู่
อ๋อเสือดาวที่นี่มีใช่ไหมฮะอืม
ครับมีครับผม หมูป่านะแก้งกวางเลียงผากวางผานะสัตว์สงวนเนาะก็ยังมีอยู่แล้วก็ ลิงลงฮะ แล้วก็หนูที่มันบินได้กลางคืนจะเป็นพวกหมา ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ขนาดเมียก็มีณปัจจุบันนี้สัตว์พวกนี้ก็ยังอาศัยอยู่
อืม ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ที่พื้นป่าอินทนนท์ที่นี่อยู่นี่เอง
ยกเว้นแค่หมีตัวเดียวถูกไหมฮะ
เขายกเว้นหมีตอนนี้ออกพยพไปอยู่ที่ป่าลึกๆละ
อืม
แต่เสือดาวก็ยังมีอยู่นะ
อ๋อเสือดาวยังมีให้เห็นอยู่ใช่ไหมฮะ
อยู่ครับผมอยู่ในเขตอินทนนท์นี่เลย
อืม
ประมาณ7-8 ตัวแล้ว
อ๋อ
ประมาณนั้นฮะ นี่คือในอดีตละครับ
ก็คือนี่เนาะเป็นรอยมันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ครับผมเป็นรอยของมันนานแล้วครับผม
รอยหมูโอเคนะฮะ
โอเคหายเหนื่อยแล้วยังนะ ก็ค่อยเดินต่อ
<laughs>
ครับ ซึ่งในเส้นทางนี้เราในปี 41 แล้วก็ 42 ฮะ เขาจะปล่อยให้นักท่องเที่ยวนะเดินมาโดยนักท่องเที่ยวเอง โดยไม่ต้องมีไกด์เลย
ที่วันไหนนะฮะ
ในปี 41 42 ฮะ
อ๋อ20 กว่าปีแล้วใช่ไหมฮะ
มาโดยครับผม 20 กว่าปีนะฮะ มาโดยไม่ต้องมีไกด์อย่างนึงคือ ขอที่เราเดินที่นี่ขยะจะเยอะมากเลย
อ๋อ
เห็นคนหนึ่งทิ้งก็อย่าทิ้งแต่นะขวดน้ำถุงพลาสติก
เพราะว่าแม่
แล้วก็กระดาษทิชชู่นะจะเยอะมากเลยฮะ
พอจะนึกออกว่ามันเป็นประมาณ
ก็คือมีทั้งซ้ายทั้งขวาก็คือทั้งทางเลย
ครับผมเยอะมากเลยครับผม
เขาก็เลยให้มีไกด์เพื่อแบบควบคุมเรื่องขยะหรือเปล่าฮะ
ครับควบคุมขยะนิดหนึ่งครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งเนาะจะมีคนที่เป็นหมอสมุนไพรนะ
อืม
หรือว่าหมอแพทย์แผนโบราณเนาะปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวนี่เอง แล้วได้เดินทางในเส้นทางนี้มาถอดสมุนไพรที่นี่หรือว่ากล้วยไม้ ใส่กระเป๋าเอาไปขายข้างนอกนี่เอง
อืม อ๋อ
ในปี 44 45เลยต้องมีไกด์มาด้วยกันนะ
อ๋อเริ่มมีไกด์เมื่อปี 2545ถูกไหมฮะ
ถึงจะได้ ครับ ครับผม
ก็ประมาณสัก20 ปีได้แล้ว
ครับผมมันฮะ ก็เลยต้องมีไกด์มาด้วยกันก็จะได้ตัดเตียงเขานะ
อืม
แต่ถ้าไม่มีไกด์มาด้วยกันหน่อย ผู้สัมผัสที่เนี่ยจะต้องสูญพันธุ์หายไปหมดนั่นเอง
อืมก็คือโดนเด็ดออกไปบ้างทิ้งขยะบ้าง
เลยต้องมีไกด์ ครับผมครับ ณปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเอแฝงเข้ามาอยู่ มันจะมากับกลุ่มคนเยอะๆที่เราจะดูแลไม่ทั่วถึงนั่นเอง
อืม
ก็ยังมีอยู่นะ
แล้วอย่างคนที่เขาเดินสวนลงมานี่คือ
เขาไปถึงก็จุดที่8นะเขาอาจจะไม่ไปต่อละ
อ๋อ เขาไม่ได้ลงฝั่งนู้นเขาเลยเดินกลับมาทางนี้
ครับผมบรรยากาศท่านนี้จะใกล้กว่าเท่านั้นเอง
อืม
หรือว่าบางคนอาจจะเคยมาหลายๆปีแล้วเขาไม่เดินต่อ
อ๋อก็เลยวนกลับมาทางเดิมดีกว่า
เขา ครับผมครับ
แล้วขึ้นไปบนนั้นจะมีสิทธิ์เจอหมอกไหมฮะช่วงเวลานี้
ตอนนี้หมอกน่าจะตึงหมดละ ครับผม
<laughs>
แต่ถ้าตอนเช้านี่นี่เห็นนะครับผม แต่ตอนนี้ถ้าเลยหมอกน่าจะตึงหมดละ
อืม
แต่วิวก็จะสวยแบบหนึ่ง
ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะ
ครับผม เพราะวันอินทนนท์ที่นี่เนาะ วันหนึ่งจะมี3ฤดูนะฮะ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ มีฝนอยู่ด้วยกัน
อ๋อมีฝนด้วยนะฮะ
ครับผม เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลย
อืมเพราะว่าอากาศที่นี่มันน่าจะเย็นเย็นเย็นทั้งปีป่ะฮะ
อาจจะชุ่มครับผม ครับ ครับ
ผมรู้สึกว่าตอนนี้แบบหนาวมากอะ
ครับ จะร้อนนิดนึงก็คือจุดที่7ทุ่งหญ้าฮะ หลังจากเราเข้ามาในป่าก็จะเย็นแบบนี้กันฮะ
<laughs> เย็นมากเลยฮะอากาศ
ครับ ตอนเช้านี้5 องศานะฮะ
โอ้ ตอนนี้ผมก็แย่แล้ว <laughs>
ใช่ จะพักแป๊บหนึ่งไหม
ได้ฮะ
เอาพักแป๊บหนึ่ง
ของนี้เป็นเถาวัลย์ ก็เป็นเถาวัลย์ต้นนี้นะทุกคน
บริเวณช่องลมนะฮะ ฝั่งนี้ฝั่งตะวันตก ฝั่งตะวันออกก็จะเป็นฝั่งนี้นะฮะ ช่องลม
ก็คือลมจะผ่านช่องนี้เยอะใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
ช่องลมฝั่งตะวันออกฮะแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นช่องลมฝั่งตะวันตก
ฝั่งนี้ฝั่งตะวันออกตะวันตกฝั่งนี้
อ๋อตะวันตกฝั่งนี้
ครับผม จากนี้ไปอีก60 เมตรข้างหน้าจะเป็นทุ่งหญ้าละ
เป็นทุ่งหญ้าใช่ไหมฮะก็คือเป็นพื้นที่โล่งนะฮะ
ครับผม ครับผม เปิด
อ๋อนี่คือทุ่งหญ้าที่พี่บอกใช่ไหมฮะโอ้
ครับผมครับ
โอ้หมอกเต็มเลย
หมอกเต็ม
สุดยอดเลย
เพราะว่าตอนเช้านี้มีทะเลหมอกตอนนี้ทะเลหมอกก็ฟุ้งมา จะขึ้นมาปิดฝั่งนี้นะ
โอ้ ทะเลหมอกเต็มเลย
ครับ อากาศก็พอดีพอดีนะ
ถ้าหมอกจริงๆคือเราต้องมองเห็นหมอกจากข้างล่างใช่ไหมพี่
ครับผมครับต้องมองเห็นด้านล่างครับผม
<laughs> ดูทุกคนหมอก
ด้านล่างจะเป็นอำเภอแม่แจ่มนะ
อ๋อแม่แจ่ม
จังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ผมไปเที่ยวที่ไหนผมก็เจอแต่แบบเนี้ยฟุ้งๆไม่เคยเจอแบบหมอกดีๆเลย
อ๋อ ครับ ถ้ามาตอนเช้านี้หนึ่งนี่จะเห็นทะเลหมอกที่สวยมากเลยตอนเช้านี่สวยแต่ตอนนี้มันก็ตึงมาหมดละ
คือ มันก็พัดมา
ข้างในครับผม
แต่บรรยากาศดีมากเลยฮะ
จะเหลือด้านล่างครับผม ถ่ายรูปก่อนเดินไปก่อนถ่ายก่อน
ได้ฮะ
เดี๋ยวยังไม่ปิด เดี๋ยวถ้าเราเดินต่อเราก็จะเดินลอดสันเขาลูกนั้นลงไป
อ๋อสันเขาลงไปนู้นใช่ไหมฮะ
เพราะว่าฝั่งนู้นจะเป็นหน้าผาลึกมากเลย
เขาเป็นทุ่งหญ้า ที่มีทางเดินพร้อมกับหมอกด้านซ้ายมือนะฮะทุกคน <laughs> นู่น เขาเรียกว่าทุ่งหญ้ากึ่งอัลไพน์ ความสวยงามมาทุกฤดูนะ ก็เป็นหนึ่งใน สองแห่งที่พบในประเทศไทยเนาะตรงนี้เนาะตามป้ายเขาเขียนไว้บรรยากาศ
เดินไปก่อนนะครับถ่ายรูปก่อน
ใช่ฮะ
เพราะจุดไฮไลท์ดีๆอยู่ข้างบนนะ
นู่นจุดต่อไปให้เราเริ่มเดินไปมุมนู่นเลยสันเขาทางนู้น อันนี้ก็เป็นจุดชมวิว แต่ไม่มีวิวให้ดูแล้ว ไปกันต่อครับพี่
ที่ออกดอกแดงๆนี่จะเป็นกุหลาบพันปีนะครับผมที่แดงๆครับผม
อ๋อกุหลาบพันปีตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะต่อด้วยกิโลที่2นะกิโลที่2นี้ก็จะเห็นวิวเป็นอย่างนี้ตลอดในกิโล
อ๋อวิวสันเขา
จะเหนื่อยจริงๆกิโลที่3จะขึ้นลงลงในขึ้นในป่าเนาะกิโลที่2นี่จะข้างหน้าจะมีผาแง่น้อยนะฮะกุหลาบพันปีแล้วก็เวียพระธาตุเจดีย์คู่รอเราอยู่ กิโลนี้ครับจะเห็นวิวแบบนี้ตลอดกิโล
ได้ฮะ โหอันนี้สวยมากเลยครับพี่
ครับผมเยอะไปก่อนถ่ายไปจะได้ค่อยๆเดินไปถ่ายไป
ได้เลยฮะ
ครับผม เพราะว่าข้างหน้าก็จะมีผาแง่น้อยรออยู่
เป็นทางลาดชัน
ครับ ครับผม
เหมือนขึ้นดอยสอยมาลัยเลย
ครับผม แต่เราต้องดูทางเดินบ้างนะฮะเพราะว่าเส้นทางนี้มีคนดูแต่วิวเนาะข้อเท้าพลิกก็มีครับผม
ได้ฮะ แล้วก็ มีล้มอยู่ใช่ไหมครับพี่
ครับผมล้มแล้วก็ข้อเท้าพลิกนะ
อ๋อมันไปโผล่ฝั่งนู้นเหรอฮะ
<laughs> ครับผม
ที่เป็นแบบลางๆข้างล่างนี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ผาเลยนะครับพี่
ผาแง่มแง่มจะแง่มไม้แง่มครับผม
ผาแง้มใช่ไหมฮะ
ผาแง่น้อยครับผม
อ๋อผาแง้มน้อย
ครับผมเดี๋ยวไปที่ด้านหน้านิดนึงจะเห็นชัดกว่า
อ๋อนี่ อ๋อที่เป็นสองแง่งตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม ชื่อว่าผาแง่น้อยนะแง่น้อย
ผาแง้มน้อยฮะ
จริงๆมันเป็นที่หินแกรนิตนะเช่นเดียวกับหินข้างเคียงนะมันเกิดจากการย้อนตัวของเปลือกโลกนี่เอง
อืม
จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของกิ่วแม่ปานนะ จะเรียกอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าเป็นผาคอกครัวหรือว่าผาโครานะฮะ เนาะสังเกตดูจินตนาการเนาะก้อนที่มันใหญ่ที่หนึ่งจะเป็นข้างหน้านะจะเป็นผู้ชายนะ ก้อนที่มันต่างนิดหนึ่งจะเป็นผู้หญิงแล้วก็ท้ายสุดที่แบบด้านหลังจะเป็นลูก
อืม
แล้วก้อนที่อยู่ด้านล่างต้นไม้ต้นนั้นจะเป็นรูปหัวใจนะ
อืม คือข้างล่างนี้ก็คือไม่มีคนเราอาศัยอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ไม่มีคน แล้วครับผม
ตอนนี้แบบ หมอกแบบฟุ้งทั่วกระจายนะฮะ
ตอนนี้ทะเลหมอกตอนเช้านี่ทะเลหมอกนอนเต็มตอนนี้ทะเลหมอกก็
ลอยขึ้นมาหาเราแล้ว
ลอยขึ้นมาหาเราแล้วฮะ
ดูหมอกดีมาก
บางคนมาถึงที่นี่เป็นควันไฟหรือเปล่าไม่ใช่นะ
<laughs> ควันไฟเหรอ คนแม่หมอกแบบ หมอกดี เฮ้ยอย่างปกติว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ย
มีนาเมษา
นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวไหมฮะ
ก็มีอยู่แต่ไม่เยอะแล้วครับผม
อ๋อก็คืออันนี้จะเป็นช่วงแบบ high season เลยป่ะฮะ
ครับช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีแล้วก็คนก็จะไม่เยอะเดือนนี้แล้วก็เดือนมกรา
อืม
ครับผมเพราะมกรานี่น้ำเอพญาเสือโคร่งก็บานอยู่เนาะ
อ๋อแล้วตอนนี้เราผมวันเนี้ยอย่างเงี้ยผมสามารถไปดูพญาเสือโคร่งที่ไหนได้บ้างครับ
ที่จะมีที่หนึ่งคือตอนนี้ยังบานยังไม่พร้อมต้นนะฮะบานแค่เล็กๆน้อยๆอยู่ แต่จะบานจริงๆคือน่าจะบานที่5 6 7 8 9 10เนี่ย
อืม เขาอยู่ช่วงไหนนะฮะ
อยู่ด้านหลังอยู่เลยจากด่านสงลงไปเนาะ ที่ตลาดที่หมู่บ้านมงกุกลางก็มี แล้วก็ที่
อืม ขุนช้างเคียนนี่มาฮะ
โขงช้างเกี้ยนไปน่าจะเป็นอีก อำเภอหนึ่งละ
อื
อำเภอเมืองนะแต่ที่เคยมาที่พระตำหนักพระเทพไหม ที่นั่นก็เยอะ
พระเทพใช่ไหมฮะขึ้นไปเมื่อวานขึ้นไปอยู่ฮะ
อ๋อขึ้นไปเนาะ ที่ตำหนักพระเทศที่เดินไปตั้งเลย
ครับ
เดินไปตั้งนี่เคยไปแล้วเนาะ
เคยไปฮะไปมาเมื่อวานแต่ว่าไม่ได้สังเกตดอกพญาเสือโคร่งเลยเพราะผมไปกลางคืนแล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับผม อ๋อ
ขึ้นตอนมืด
ที่นั้นก็มีอยู่ครับผมนั้นก็ดอกก็สวยอยู่
อืม
จะมีสีขาวกับสีแดง มองเห็นตัวอำเภอแม่แจ่มนะที่อยู่ฝั่งนี้
อ๋อเห็นแม่แจ่มเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ลงไปด้านล่างก็จะเป็นอำเภอฮอดแล้วขึ้นไปข้างบนนี้จะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อืมแม่ฮ่องสอนฝั่งนี้
แม่ฮ่องสอนฝั่งนี้
อันนี้ก็คือเหมือนเราเดินเลียบหน้าผาเลยเนาะ
ครับผม
ก็เป็นวิวที่ไม่มีวิวด้วย
ครับปิดหมด
<laughs> เป็นหมอกบังหมดแล้ว
ตอนเช้านี่มีสวยสวยมากเลย
ใช่สวยไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าจุดชมวิวเลยป่ะฮะตรงเนี้ย
จุดชมวิวด้านหลังเจดีย์
อ๋อแล้วถ้าตรงเนี้ยฮะ
ตอนนี้ก็คือจุดชมวิวครับผม
อ๋อชมวิวเหมือนกัน
ของจริงๆถ้าฝันมาตอนเช้าฝั่งนี้จะเป็นทะเลหมอกฝั่งนี้จะเป็นเจดีย์
อืม
ครับผม
คือแบบอากาศมันดีมากเลย
ครับผมครับ
มุมนี้แล้วก็มีเจดีย์สององค์นะฮะอยู่ฝั่งนู้น
ครับ แต่ถ้าใครเข้าไม่เคยเข้ามาในสถานนี้เนาะ จะถ่ายได้แค่องค์เดียวถ้าเราเข้ามาด้านหน้านะฮะ
อืม
ถ้ามีเพื่อนน้องเราเอาไปอวดให้เพื่อนว่าเราถ่าย เพื่อนดูว่าทำไมเราถ่ายได้สององค์เขามาถ้าเขาไม่ได้เข้ามาเส้นทางนี้ถ่ายได้องค์เดียว
อันนี้อันฝั่งซ้ายมือเขาชื่อว่าอะไรนะฮะ
พระมหาธาตุเมธานีดรนะของในหลวง
ครับ อ๋อแล้วฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวาฮะ
พระมหาธาตุนพภูมิสิริของพระราชินีนะ
อ๋อก็คือมาของ
ของในหลวงกับพระราชินีรัชกาลที่9กับ
ในหลวงราชินีสองอัน
พระราชินี
อันนี้ก็เป็นเส้นทางเดินลงไปข้างล่างใช่ไหมฮะ
ครับผมครับเดี๋ยวเราก็จะจบด้วยกิโลที่สุดท้ายแล้ว
อันนี้กี่กิโลนะฮะจะออกวันนี้
เดินต่อ 3 กิโลครับผม ตอนนี้กิโลที่2จะหมดแล้ว
ก็เป็นช่วงขาขึ้นแล้วก็ขาลงเนาะมันมีทั้งขึ้นทั้งลงสลับกันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
นี่ก็กิโลเมตรสุดท้ายผ่านต้นไม้เขียวๆเขียวเยอะมากเลยนี่ <laughs> อากาศดีๆตรงนี้ น่าจะเป็นส่วนที่แบบไม่ได้โดนแดด สัก100%เนาะโดนแดดน้อยช่วงนี้ ป่ามันก็ยังเขียวอยู่
แต่ ถ้าอยากจะเห็นพวกเฟิร์นพวกนี้เขียวๆนะมาพฤศจิกา
อ๋อพฤศจิกาฮะ
เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงระหว่างปลายฝนเขาต้องหนาวนะ
อ๋อเสียงป่า
ครับผม
เขาบอกให้เราลองหยุดนิ่งแล้วหลับตากลางป่าใหญ่ เราได้ยินเสียงใบไม้หล่น สูงใหญ่แต่ล้มง่าย
ที่ว่าสูงใหญ่แต่ลงง่ายคือดินที่นี่นะลึกไปในดินประมาณ1-2 เมตรในดินเนาะจะมีก้อนหินอยู่นั่นเอง ทำให้ต้นไม้มีรากแก้วก็ไม่สามารถที่เจาะลงได้นั่นเองฮะ รากข้างบนนี้ก็จะเกาะแต่เพียวดินข้างบนนั่นเอง ส่วนต้นที่มันเด่นหรือว่าสูงกว่าต้นอื่นเนาะ ช่วงหน้าฝนถ้าถูกลงกับชุบแรงๆฮะจะลงง่ายกว่านั่นเองครับ
อ๋อมันคือจะล้มง่ายกว่าเพราะว่าใต้ล่างหินเขามีแต่ก้อนหินใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อันนี้ก็เป็นช่วงเดินท้ายๆแล้วใกล้ถึงปลายทางแล้ว
ครับ ใช่ใช่แล้ว ครับ
ทั้งหมดก็จะมี15จุดใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อเหลือจุดสุดท้าย
จุดสุดท้ายครับผม แต่ข้างหน้ายังเหลืออีก4สะพานนะ4สายน้ำ
อ๋อ มีน้ำตกด้วยไหมฮะสะพานพวกนั้น
ไม่ตอนนี้ไม่เจอแล้วครับผม
อ๋อ
น้ำตกก็จะอยู่
เราเจอแค่น้ำตกตัวแรกใช่ไหมฮะ
ครับผม น้ำตกก็จะอยู่ข้างบนนิดหนึ่งแล้วก็จะอ้อมด้านหลังนิดหนึ่ง
แล้วอย่างไกด์ที่กิ่วแม่ปานเนี่ยมีทั้งหมดประมาณกี่คนครับ
ก็น่าจะประมาณ200กว่าคน
โอ้200คนก็คือ
แต่ไม่ได้มาทั้งหมดนะฮะ
อ๋อ
เหมือนวันนี้นะบางคนเขาไปเก็บสตรอเบอรี่ไม่ได้ขึ้นมาบางคนเขาไปตัดกะหล่ำปลีนะ
อืม
บางคนเขาก็ไปตัดดอกไม้
อย่างวันนี้นี่ถึงสัก100คนไหมฮะ
ตอนเช้านี่ดูนี่80นี่ประมาณ90คน
อืม
แต่ไม่ได้มาทั้งหมด
ก็คือหมุนเวียนกันมาเนาะใครว่าง
หมุนเวียนกันมาใครว่างก็จะขึ้นมาถ้าใครไม่ว่างก็จะไม่ขึ้นมาเพราะ
แล้วอย่างพี่นี่มาทุกวันไหมฮะหรือว่าไม่
ว่าผมเพิ่งมาผมจะมาช่วงสิ้นปีนี้ฮะ
อ๋อ
หลังจากนั้นผมก็จะไปทำอาชีพของตัวเอง
อืม
ที่บ้านผมนี่ส่วนใหญ่จะทำอาชีพหลักกะหล่ำปลี
อ๋อทำกะหล่ำใช่ไหมฮะ
ปลูกกะหล่ำปลีนะ
อ๋ออยู่ที่สวน
แล้วก็อีกอย่างนึงคือเป็นพวกดอกเบญจมาศปลูกดอกเบญจมาศ
พี่อยู่ของส่วนไหนฮะ
บ้านผมเข้าเจ็ดเมื่อวานที่น้องไปที่ดอยผาตั้งเนาะเข้าเส้นทางนั้นไปประมาณ12โลฮะ
ครับ อืม
ตอนเช้าก็จะเอามอเตอร์ไซค์มา แล้วก็ที่หมู่บ้านผมส่วนใหญ่เขาจะปลูกกะหล่ำแล้วก็ปลูกพวกดอกเบญจมาศเยอะ
อืม
นั่นเอง เขาก็จะใช้ไฟเหมือนที่หมู่บ้านของกลางนะเป็นหงเนาะหงแล้วก็มีไฟยางนะหงข้างบน ตอนเย็นเขาก็จะใช้ไฟหมุนไฟสว่างนิดนึงเพื่อให้ดอกนะสูง
อืม
เกิดคนสูงขึ้น
แสดงว่าแบบครอบครัวพี่ก็ทำอาชีพเป็นอยู่เป็นทำกะหล่ำหมดเลยนะฮะ
ครับผมครับ ครับ ก็เหมือนเคยไปที่ทับเบิดไหม
เคยไปฮะแบบอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ทับเบิดครับผมทับเบิด
ไล่กะหล่ำ
ครับผมไร่กระหันเนี่ยประมาณนั้นนะ ก็จะปุ่มไปนะครับผม อาชีพหลักคือเกษตรกร
อืมคือตรงนี้ก็คือจุดที่15ใช่ไหมฮะ
ครับผม จากนี้ไปก็ประมาณอีก100
เริ่มต้นที่จิตสำนึก
200 เมตรลงอีก150แล้วขึ้นอีก50ก็เนี่ยถึงแล้ว
อ๋อแล้วก็ออกไปจุดเดิมที่เราเจอใช่ไหมฮะ
ครับผมเจก็ต่อไปก็ถ้าหลังจากออกจากที่ไปก็เป็นเส้นทางเดินของพี่ๆของน้องเขาละ
อืม
จุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายเนี่ยมีอะไรสักฐานไหมจะฐานไหมหรือว่า
มีพี่ต้องถามว่าพี่ไม่อยากบอกผมอีกไหม <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือน
แต่ถ้าไม่มีเนาะถึงแม้ว่าบรรป้ายนะหรือว่าบรรจุที่เราเข้ามาศึกษาธรรมชาติที่นี่เนาะ
ไม่ไหน ครับ
บรรป้ายหรือว่าบรรจุผมก็ไม่ได้อธิบายให้ฟังเลย แต่ผมก็จะมาขอสรุปเกี่ยวกับพื้นป่าที่นี่นิดนึง
ได้ฮะ
ให้พี่ๆขอฟังนิดหนึ่งว่าพื้นป่าที่นี่นะมันสำคัญต่อ ชีวิตคนเราอย่างไรนั่นเอง โอเคเนาะ ที่นี่คือชื่อว่าเป็นป่าดิบเขาชื้นนะฮะ
ได้ฮะ ครับ
หรือว่าเป็นป่าแม่นั่นเอง คำว่าป่าแม่แห่งนี้นะฮะเป็นของขวัญอันล้ำค่านะฮะ ที่ธรรมชาตินะสร้างไว้กับคนไทยนะ และคนต่างชาติเมื่อกี้เนาะ ได้เข้ามาสื่อสารในชื่นชมนี่เอง จริงๆตลอดเส้นทางที่เราเดินผ่านมานี่นะ มันเป็นห้องเรียนธรรมชาติครับผม
อืมครับ
เป็นห้องเรียนธรรมชาติเป็นทั้งระบบนิเวศนะวิวัฒนาการการปรับตัวการอิงอาศัยพึ่งพาของดิน น้ำอากาศ แหล่งกำเนิดสายน้ำ
งั้นพี่ก็เป็นครูใช่ไหมผมก็เป็นนักเรียนใช่ไหมเรามาศึกษาในห้องเรียนใหญ่
ครับผม ครับผม อากาศนะ แล้วก็สรรพสิ่งที่ อยู่บนโลกนี้เนี่ยไม่อาจจะสร้างได้เลย
อืม
จึงมีแต่พวกจะเป็นมนุษย์นั่นเองที่จะดูแลและรักษามันไว้นั่นเอง ก็ที่นี่ก็จะเหมือนป่าเหมือนคำสอนของในหลวงรัชกาลที่9นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ
ครับ
รัชกาลที่9เขา สอนว่าในน้ำมีปลานะในนามีข้าวนะแปลว่าคนอุดมสมบูรณ์นี่เองผืนป่าที่นี่ก็เหมือนกันมีป่าจึงมีน้ำมีน้ำจึงมีชีวิตของคนฮะมาจนถึงทุกวันนี้เอง ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ขอบคุณมากฮะ <laughs> ก็ถือว่าเดินจบแล้วนะฮะสำหรับ เดินกิ่วแม่ปานระยะทางรวมทั้งหมด 3 กิโลเนาะ โดยมีไกด์พี่เจตเรานำทางให้ ตลอดทริปนี้ ก็ข้อมูลครบถ้วนเลยฮะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก100-200 เมตร ก็ออกไปจุดที่เราสตาร์ทมาเนาะ ก็จะเดินกันเป็นวงกลมครับ ลูปของกิ่วแม่ปาน ก็ที่นี่เราสามารถที่จะเอารถขึ้นมาได้เลย แล้วก็มาจอดตรงจุดจอดรถกิ่วแม่ปานนะทุกคน แล้วก็ ให้ไกด์นำทางให้คนละ200 บาท 1 คนก็200นะ แต่ว่าได้แม็กซ์สุดอยู่ที่10 คนครับ เกินกว่านั้นก็คือต้องจ้าง ไกด์อีกคนหนึ่งเพิ่ม สมมติว่าเป็น11 คนอย่างเงี้ยเราก็จ้างไกด์เป็น2 คนแล้วเพื่อเป็นการดูแลให้ทั่วถึงของพื้นป่าเนาะ เพื่อป้องกันเศษขยะ หรือการเด็ด กิ่งไม้ใบไม้พวกนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวเราเดินทางกันขึ้นยอดดอยอินทนนท์ต่อเลยดีกว่า